สวัสดีครับผมกัปตันงูครับ วันนี้เรามาอัปเดต นะน้องชีโร่สักนิดหนึ่งนะ วันนี้เขาอยู่ในนี้ครับเขาลอกคราบไปแล้วนะครับ นะครับนี่คือคราบของเขาด้านนี้นะเอาออกไปเมื่อเช้าเออเมื่อตอนบ่ายๆนะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู นะครับเขาหิวแล้ว น่าจะหิวแล้วเขาอยู่ในขั้นตอนที่ห้านี่ออกมาแล้วครับลูกมา อาบน้ำหน่อย เออ หิวน้ำยัง อาบน้ำหน่อย นี่ครับเราก็อาบน้ำให้เขาก่อนนะครับ หิวปะล่ะ เออ
ไม่เห็นเลย
มืดไหม ไม่ได้มาออกมา นี่ครับ ออกออกมาหน่อยมันมืดมืดนิดนึง
โชว์ตัวหน่อย
อ่าเจอตัวไหน อ่าเจอตัว กินน้ำกินน้ำอืม กินไปเยอะเลยเมื่อกลางวันนะ แล้วลูกมา เออน่าจะหิวอาการนี้ หิวมากด้วย ออกมาเร็ว มาลูกมาเดี๋ยวล้างอึเขาอึหน่อยนึง อ่ามาดู อาบน้ำให้เขาตัวมันเลยครับก็ว่าเขาเพิ่งจะลอกคราบมา อ่าเคยค่ะกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนลูกเออ
ชิโร่
อาบน้ำอาบน้ำลาดหัวหน่อย สระผมไหมเออไม่มีผมวะ
เริ่มหิวใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้อ่าเขาลอกคราบเสร็จแล้วเขาจะมีอาการที่หิวนะครับเมื่อกลางวันนี้เขายัง ไล่ตามผมอยู่เลย
อืม
น่าจะโดนน้ำไปเยอะ
อืม
เลยยังยังพอพอพอ กินอยู่บ้าง อืม อ้าวเคยค้างไว้อ่ะ ยืนไว้ยืนไว้อ่ายืนไว้ อ่ายืนไว้ลูกอ่า เออยืนไว้ลูกยืนไว้ อ่าอิ่มน้ำแล้ว <laughs> อิ่มน้ำอิ่มน้ำอิ่มน้ำ หนูยื่นไว้หนูยื่นไว้ เราโตขึ้นครับ เดี๋ยวก็
เรียกคาบทีก็โตขึ้นอีก
อ่าตอนนี้เราไม่มีอาหารให้เขาเลยครับ เดี๋ยว
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันนี้ฝนตกๆนะครับน่าจะ มีซากของงูบ้าง เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะ
อืม
ออก หาอาหารให้เขานะครับ ตามท้องถนน ก็ไปที่ที่ตรงที่เอ่อมีรถวิ่งเยอะๆมีป่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ
ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับก็เจ้าชิโร่เป็นงูจงอางนะครับที่
อ่า
ผ่านการละลายพฤติกรรมมา
อยู่
ขั้นที่สี่ไปแล้ว
ครับนี่ตอนนี้อยู่ในขั้นที่ห้าแล้วครับอันนี้เขาก็จะ
อันนี้อยู่เข้าเข้าสู่ขั้นที่ห้า
เริ่มจะเรียกร้องนะครับในสิ่งที่เขา เขาต้องการแล้วนะครับ เรียกร้องอย่างเช่นอาหารอะไรพวกนี้ครับ ความอ่อนอ้อนและอยากจะกินนะครับ
อืมแสดงออกให้เห็นว่าหิว
แสดงออก ใช่ครับ มีการแสดงออกอย่างชัดเจนครับก็คือ ยกหัวขึ้นมา
อืม
เราเดินไปทางไหนก็เดินตาม
เหมือนร้องขอ
เหมือนร้องขอว่า
เดินตามเดินตามนะไม่เดิน
มีอะไรมีอะไรให้กินบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ดูพฤติกรรมเขาก็คือเหมือนกับ อยากจะได้ละอยากหิวละ
ใช่ครับอันนี้เขาก็รออยู่เผื่อมีอะไรให้
อืม
นะครับก็ เผื่อเผื่อมีอะไรให้กินบ้างอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนลูกเอ้ย เพราะว่าวันนี้ยังไม่มีให้กินเนาะ
ชิโร่เป็นจงอางนะครับซึ่งอาหารของเขาก็คืองูนะครับแต่ว่าเป็นงูประเภทอื่นนะไม่ใช่งูจงอาง
อืมไม่ว่าไม่เลย
เป็นงู ประเภทอื่นนะครับแล้วก็เราก็จะต้อง
เขาก็เลยหน้าตาอย่างนี้เลยหล่อๆเหมือนกันอย่างนี้เลยครับอืมทั้งคนและงูหล่อเหมือนกันครับ
นะฮะ อ่า <laughs>
<laughs> หล่อไหมลูกฮะ
จะต้องไปหาซากงูให้เขานะครับเรา
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พอหา
อ่า
อาหารให้กินโอเคเปล่า
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินละโอเค
ตื่นตื่นเล็กน้อย ใหญ่ขึ้นเยอะ
ใหญ่ครับใหญ่โตมากเลยครับ
เราคาบทีก็ใหญ่ที
เดี๋ยวว่า จะลงทุนซื้อกิโล
ฮะ
ไว้สำหรับช่าง
เหรอ
ให้เขาสักหน่อยนึง เพราะว่า ไม่
ชิโร่จงอางใจดี
น้ำให้เย็นสบายครับเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควร
อืมวันนี้อบอ้าวเนี่ย
ใช่ครับอาบน้ำให้เขาบ่อยๆครับเขาจะได้รู้สึกสบายตัว
ตอนนี้ในขั้นที่ห้านี้เขาเป็นไงบ้างพัฒนาขึ้นถึงไหนแล้ว
อ่าพัฒนาขึ้นครับอืมเริ่มเรียกร้อง
เห็นเห็นปฏิกิริยาของของเขาคือ
ใช่ครับปฏิกิริยาชัดเจนครับไม่ดื้อไม่ไม่ตกใจ
อืม
เอ่อรู้ รู้ในในในสิ่งที่ที่เราหยิบยื่นให้
ไว้ใจมากมายเลยไว้ใจเยอะมาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนอาจจะมีขู่มีอะไรในขั้นตอนที่สี่เนาะ
อือฮึ
หวงตัวบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ทำร้ายใครแต่ขั้นตอนเนี้ย ไม่หวงตัว นะครับในขั้นตอนที่ห้าเนี่ยเขาไม่หวงตัวแล้วเขาจะ เอ่อ ประมาณว่าพึงพอใจ ในสิ่งที่เราหยิบยื่นให้ แต่ยกไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
หนัก
รู้สึกว่าหนักมากๆครับก็เดี๋ยว
ใหญ่มาก
เดี๋ยวจะพาเขา ออกเที่ยวออกอ่า ดูโลกภายนอกหลังจากที่เขาลอกคราบแล้วน่าจะเป็น วันพรุ่งนี้หรือเมื่อเมื่อรืนนี้อะไรประมาณเนี้ยเขาต้องรับแสงและเพื่อที่จะให้เอ่อ
ครับ
เอ่อในอ่าในหนังในเกล็ดของเขาเนี่ย
ขอดูหน้าอีกหน่อยสิ
ได้แข็งแรงเร็วขึ้นเห็นยัง
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฝึกใช่ไหมว่าให้ปฏิบัติตามคำสั่งบ้างอะไรเงี้ยยังใช่ไหม
อ่ายังยังครับเดี๋ยวให้เขาเขาบอกก่อนว่า
ชิโร่
เออเขาเขาจะต้องการให้เราทำอะไรไงได้บ้าง
อืมต้องดูพฤติกรรมเขาก่อน
ต้องดูพฤติกรรมเขาว่าเขาจะเขาจะมีความสามารถทำอะไรได้บ้าง
ว่าจะไปได้ถึงไหน
เราก็ต้องดูพฤติกรรม ไปเรื่อยๆเนาะกินน้ำ
ตัวใหญ่มากเลย
กินน้ำอ่ะ กินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอ
เล่นด้วยแล้ว
กินน้ำ ทำไมอ่ะมันเย็นเหรออย่างงี้มันเย็นสบายไง เย็นเย็นเหรอ เออเย็นปะ เย็นเยอะปะ อืมเย็นเยอะอะไรวะ แมว
ชิโร่กินแมวว่ะชิโร่
อืมเอาไหม อย่าไปทำมันเลยมารวยอ่ะ
ชิโร่ไม่ชอบไม่ชอบ มองแมว
อืม
มองแมว ชิโร่มองแมวเว้ย
เห็นปะ
มีเลียปากเว้ย
มีแลบลิ้นด้วยเหรอ
ชิโร่ จะเปลี่ยนรสนิยมหรือเปล่าชิโร่จะเปลี่ยนรสนิยมเหรอ
ไม่ได้ ไม่ใช่รสนิยมของเรานะชิโร่นะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มองแมวมองแมวตาเขม็งเลย
อืม
อืมกินได้ปะวะ
กินได้ไหมลูก กินไม่ได
อันนี้ยังมองอยู่ครับ
้
มีการเคลื่อนไหวของแมวอยู่ข้างหน้า นี่ก็มาโดดล่ออยู่แมว
อืมพอแล้ว
ไปละ
เอ้า ทางนู้นเหรอใช่เปล่า
เอามาโผล่ทางนี้เอ้ยทางนี้ไม่ใช่แมวนะ
ใช่เปล่าใช่อาหารเปล่า
มาโผล่ทางนี้
กินน้ำกินน้ำ เอากินน้ำก่อนปะ
อืม
อ่ะ
จะออกอ่ะ
พอให้น้ำกินกินน้ำก่อนดีกว่า <laughs> น้ำน้ำกอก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 ปาก
มีแพรบใจแป้วเลย
น้ำกอกปาก เออกินน้ำลูกกินน้ำเนี่ยเห็นปะ ไม่มีเห็นปะให้กินน้ำโอเคกินแล้ว ถ้าไม่มีเขาจะกินน้ำแบบนี้
อืม
เขารู้แล้วว่าไม่ได้กินแน่เลยวันนี้เพราะว่ามันนานเกินรอ เลิกกินน้ำดีกว่านะ กินน้ำกินน้ำอ่ะ กินน้ำกินน้ำ อุ้ยเข้าจมูกโทษโทษโทษกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ไม่ต้องยกสูงกินน้ำเลยอ่ะ น้ำมันไหลเกินนะมันมันกินไม่ไม่ทัน
โอ้ยกขนาดนี้เลย
ใช่
โห
ค่อยๆกินแล้วค่อยๆกินเดี๋ยวสำลัก เออค่อยๆกินเลย
โอ้เหยียบ
อืม
คาบเขา ดูความสูง
โอเค
โอ้ยชู
อ่าโอเค
แต่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้แผ่แม่เบี้ยนะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้คือตั้งให้น้ำไหลง่ายขึ้น
ตั้งขึ้นเฉยๆอืม
น้ำง่ายขึ้น กินหรือเปล่า เห็นไหมกินให้อิ่มเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินงูต่อ
อืม
เออกินเยอะๆเลย
หวังว่าจะได้เจอซากงู
เออกินเยอะๆเลยลูกนั่นแหละ นะฮะอ่าเนี้ยเขาเข้าขั้นตอนที่ห้าแล้วเขาเริ่ม
อืม
เริ่มจะรู้แล้วว่า เขาจะต้องทำอะไร
มีการแบบเออเขาเรียกอะไร ปล่อยให้น้ำเข้าปากนะ
อ่าใช่ครับอ่ะ
น้ำข้างแก้ม
อ่ากินแล้วก่อน กินเยอะเลย
กระมุบกระมุบหน่อยกระมุบกระมุบหน่อย
กินเยอะ
น่
เออกินครับเออกินครับ นั่นแหละ ไม่กิน เอาตรงไหนกินนะ
โอ้สูงจัด สูงมาก
กินยัง นะ กินยัง
อือหือ
โอเคครับ
ลงถ้าปล่อยมือเขาจะลงเลยไหม เออโหตั้งขนาดนี้
ตั้งเลย
โอ้โห โอ้โหตั้งขนาดนี้เลย
ใช่คือคือตอนนี้เขาเขาจะเขาเขาเริ่มจะฝึกแล้ว
เออ อืม
ฝึกฝึกฝึกว่าจะทำอะไรยังไง
อืม
อ่า นอนนอนนอน นอนนะ นอนนอน อย่าเล่น อยากเล่นเล่นเหรอ ไม่เหมาะมั้งตอนเย็นเปียกแฉะ
ไม่ได้ออกแดดมา
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องออกแดด
พักใหญ่แล้วเนี่ย
มาอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
อืม
ถึงจะลอกคราบได้ โอ้โห
หลังจากที่พาไปเที่ยวเล่นน้ำมานี่ออกมั้งยังเนี่ย
ยังเลยครับก็รอรอลอกคราบไงครับ
อ๋อ ใหญ่
เจ้าตัวหนักอะลูก
ใหญ่ยาว
ตัวหนักอะ นอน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนเถอะนอน เชื่อพ่อดิ เออ นะเชื่อพ่อนะ พอแล้วน้ำพอแล้ว รัดหัวหน้า อยากจะเล่น ไม่ให้ออก เดี๋ยวพ่อ
ได้ยินมันเห็นแมวป่ะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ชอบแมวนะ แมวอยู่นู่นครับ
จะออกเล่นไง เลื้อยเล่น ปั๊มกันไว้แล้ว อืมไม่ให้พ่อไม่ให้ออก ไม่ให้ออก ไม่ให้ออก อืม เฮ้ย ล็อกเลย ล็อกเสร็จพ่อแล้ว อืมถูกล็อกแล้ว ตักออกมาตักออกมาน้ำเข้าจมูกเหรอ โทษทีโทษทีน้ำเข้าจมูก จะไปไหน
ชีโร่จงอางใจดี
ดึงเหนียงเลย อืมดึงเหนียงเลย
ภาพอาจจะไหวนะครับมีคนคอมเมนต์มาบ่อยบอกว่าโหปวดหัวกับภาพมากคือทุกครั้งที่มีการถ่ายทำส่วนใหญ่เราจะแบบว่า มันเป็นจังหวะที่เราไม่ได้เตรียมการ
ใช่
ก็เลยก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละครับในการถ่ายให้ ผู้ติดตามได้ได้ได้ชมกันก็เลยนะครับภาพเพิ่มอาจจะ
โอเค อ่า
ไม่สวยงามอย่างที่คาดหวังกันสักเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วย ก็ติดตาม การพัฒนาการของเจ้าชีโร่ครับจงอางใจดี
ขอล็อกใหม่ก่อน
ในตอนนี้ก็
ล็อกแล้วเสร็จ
ขั้นที่สี่ผ่านไปนะครับก้าวเข้าสู่ขั้นที่ห้านั่นคือการฝึกให้เขาทำตามคำสั่งแบบง่ายๆนะครับได้หรือไม่ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะ
ทำอะไรได้บ้าง
ทำได้หรือเปล่านะครับต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็เราก็ต้องต้องลองดูนะครับลองดูว่าเราจะสื่อสารกับ อ่า งูที่ทุกคน หรือหลายๆคนบอกว่าเป็นอสรพิษเป็น สัตว์ที่ดุร้ายเนี่ย ดูว่าเราจะสามารถที่จะ สื่อสารกับเขาได้จนถึงระดับไหนนะครับ ก็ติดตามชมกันครับ
ครับ
เจ้าชีโร่นะครับจงอางใจดี
บ๊ายบาย
ในทางช่อง Captain Snake หรือช่องกัปตันงูนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย นู้นหันหน้าทางนู้นบ๊ายบายอ่ะ บ๊ายบายนั่งนู้น นู่นนู่นนู่นกล้องกล้องไอ้กล้อง เดี๋ยว
ครับผม
บ๊ายบาย เออ